กับผมพลเอกประวิตยวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ขอเรียนว่าข้อกล่าวหาของผู้อภิปรายนะครับทั้งในเรื่องในกาทั้งหมดนี่นะครับผมไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าไม่อาจก้าวล่วงไปในเรื่องของปปชก็ได้นะครับเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปปชนะครับส่วนในเรื่องที่ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ ของคุณคงไม่เคยมีนะครับผมผมม,มีเพื่อนดีคือคบกันมาตั้งแต่ท่านเปิดผมนะนะครับเพราะฉะนั้นเราเรามีอะไรก็ลูกสาวเขาก็เหมือนลูกผมแหละนะครับก็แล้วเรื่องของเรื่องเรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเ่ยคนเดียว <S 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 ในายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง คุณก็ผมไปเกี่ยวห้องอผมยังไม่รู้เลยจะปริวัติเมื่อไหร่สามปอสามเปอร์อะไรอย่อางเงี้ยนะพูดไปเรื่อยนะเอาเอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับนะครับนะครับเออก็ นะครับว่าผมก็มีเพื่อนดีๆแหะที่จะให้ผมยืมอะไรได้นะครับทวนในเรื่องที่ผมจะตอบคุณว่าอย่างงุ้นอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องปปชนั้นผมไม่อาจก้าร่วงไปได้นะครับขอบคุณครับเิญท่านมณพรครับ